เจมส์โฮวาร์ดแจ็กสันในวัย ยี่สิบ ปี ซึ่งเป็นหนึ่งในสามผู้ต้องหาที่ก่อเหตุยิงและทำร้ายร่างกายคนดูแลสุนัขของเลดี้กาก้านักร้องสาวชื่อดัง พร้อมทั้งได้ขโมยสุนัขไปด้วย สอง ตัว ในระหว่างที่คนดูแลพาสุนัขไปเดินเล่น ในย่านฮอลลีวูดนครลอสแองเจลิส รัฐแคลิฟอร์เนียของสหรัฐอเมริกาเมื่อปีที่แล้ว โดยได้เข้ารับโทษจำคุกในเรือนจำเป็นระยะเวลา ยี่สิบเอ็ด ปีตามคำตัดสินของศาล ซึ่งก่อนหน้านี้ศาลระบุว่าจำเลยรายนี้ได้ยอมรับสารภาพ โดยไม่ปฏิเสธข้อกล่าวหาพยายามฆ่ารวมไปถึงข้อหาทำให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บ ทั้งทางร่างกายอย่างมาก โดยมีการไตร่ตรองไว้ก่อนแล้ว และทางนี้เชื่อว่าคนร้ายไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เลดี้กาก้า แต่มีเจตนาที่จะขโมยสุนัขสายพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกที่อาจนำไปขายต่อและได้เงินมากถึงพันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ โดยไม่ทราบว่าสุนัขนี้เป็นของเลดี้กาก้า โดยหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวเกิดขึ้นเลดี้กาก้าก็ได้ประกาศเสนอเงินจำนวน ห้าแสน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สิบห้า ล้านบาท เพื่อขอโคจิและกุสตาฟสุนัขทั้งสองคืนในสภาพที่ปลอดภัย โดยขอให้คนที่เอาสุนัขของเธอไปติดต่อกลับมาที่อีเมลที่ระบุไว้ และยืนยันว่าจะไม่มีการสอบถามถึงรายละเอียดอื่นใด นอกจากขอให้เธอได้สุนัขคืนเท่านั้น ซึ่งต่อมาหนึ่งในคนร้ายที่เป็นผู้หญิงก็ได้ติดต่อกลับมาเพื่อส่งสุนัขคืนทั้งสองตัวให้แก่เลดี้กาก้า โดยก่อนหน้านี้อัยการระบุว่านายแจ็คสันและคนอื่นๆ ได้ทำการขับรถตระเวนไปทั่วเขตเวสต์ฮอลลีวูดและซานเฟอร์นันโดวัลเล่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพื่อหาสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกก่อนที่จะมาเจอกับนายไรอันฟิชเชอร์กำลังจูงสุนัขของเลดี้กาก้าเดินเล่นอยู่ในบริเวณริมถนน จึงตัดสินใจก่อเหตุดังกล่าวนั่นเอง